สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงปัจจัยสำคัญที่เราจะต้องพิจารณาก่อนที่จะตัดสินใจซื้อหุ้น IPO จะมีปัจจัยอะไรบ้างนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงปัจจัยที่สำคัญนะครับ ที่เราจะต้องพิจารณาก่อนที่จะตัดสินใจซื้อหุ้น IPO นะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับก็จะเอาข้อมูลมาจากในส่วนของเว็บไซต์ประชาชาติ .net นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติม หลังจากที่ในช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็มีหลายๆบริษัทเนี่ยเรียงคิวกันเข้ามา IPO ในตลาดหุ้นไทยก็เยอะพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในตลาดเซ็ตก็ดีนะครับ หรือว่าตลาด MAI ก็ดี อย่างไรก็ดีนะครับ หุ้นเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะมีแบบบางตัวที่มีความน่าสนใจที่มันโดดเด่นออกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบรนด์ของตัวบริษัทที่หลายๆคนอาจจะรู้จักดีอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของความแข็งแกร่งของฐานะทางการเงินอะไรแบบนี้นะครับ แต่การที่เราจะตัดสินใจเข้าไปซื้อหุ้นเหล่านั้นเลยเนี่ย โดยที่เราไม่ได้ศึกษาอะไรเพิ่มเติมเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างเสี่ยงอยู่พอสมควรวันนี้นะครับก็เลยเอาปัจจัยที่มีความสำคัญนะครับ ที่นักลงทุนอย่างพวกเรานะครับ จะต้องมีการพิจารณาจากปัจจัยต่างๆเหล่านี้ ก่อนที่เราจะตัดสินใจลงทุนกับหุ้น IPO ที่เข้ามาในตลาดนะครับ ซึ่งก็มีปัจจัยดังนี้นะครับ เรามาเริ่มกันที่ปัจจัยข้อแรกนะครับ ก็คือลักษณะและประเภทธุรกิจนะครับ เราก็ควรดูก่อนว่าบริษัทที่เราสนใจเนี่ยเขาทำธุรกิจอะไรนะครับ อยู่ในหมวดอุตสาหกรรมอะไร อย่างเช่น หมวดอุตสาหกรรมพลังงานนะครับ หมวดขนส่ง หมวดค้าปลีก หรือว่าจะเป็นหมวดสุขภาพอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งแต่ละกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับ มันก็จะมีปัจจัยต่างๆที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่นกลุ่มพลังงานนะครับ ถ้าย่อยลงไปในเรื่องของพลังงานน้ำมันเนี่ย กลุ่มน้ำมันนะครับ ก็จะเป็นหุ้นที่อยู่ในกลุ่มวัฏจักร ซึ่งหุ้นเหล่านี้นะครับ มันก็จะไม่เหมาะกับการถือลงทุนยาวนะครับ มันอาจจะเหมาะกับการถือเล่นรอบอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ สำหรับปัจจัยที่2นะครับ ก็คือนโยบายการจ่ายปันผล ซึ่งบริษัทแต่ละบริษัทนะครับ ก็จะมีนโยบายการจ่ายปันผลที่แตกต่างกันออกไปนะครับ รวมไปถึงเงื่อนไขการจ่ายปันผลด้วย โดยผู้ลงทุนอย่างพวกเรานะครับ จะต้องดูว่าบริษัทมีนโยบายการจ่ายปันผลในอัตราส่วนเท่าไหร่นะครับ ของกำไรสุทธิ ทั้งนี้อัตราการจ่ายเงินปันผลเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ โดยบริษัทอาจกำหนดเป็นเงื่อนไขเพิ่มเติมเช่น หากปีใดบริษัทขาดทุน ผู้ลงทุนอาจจะไม่ได้รับเงินปันผลอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นต้น ปัจจัยข้อที่3นะครับก็คือโครงสร้างรายได้และสัดส่วนรายได้นะครับเราเนี่ยต้องควรเข้าไปดูว่าสัดส่วนรายได้หลักของธุรกิจน่ะคืออะไรนะครับมาจากสินค้าหรือบริการอะไร ดูว่าสอดคล้องกับลักษณะธุรกิจหรือไม่นะครับรายได้หลักเนี่ยมันพึ่งพิงกับปัจจัยอะไรหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับเราก็ต้องมาดูเพื่อที่ว่านะครับเราจะได้รู้ว่าโครงสร้างรายได้ของตัวบริษัทนั้นๆมันอิงอยู่กับอะไรนะครับสมมุติว่ามันอิงอยู่กับบริษัทนั้นบริษัทนี้ที่เขาไปทำ OEM ให้กันอะไรแบบนี้นะครับแน่นอนมันก็จะมีเรื่องความเสี่ยงในเรื่องของบริษัทนั้นๆยกเลิกสัญญากับตัวบริษัทที่เราเข้าไปถือหุ้นอยู่อะไรแบบนี้นะครับซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับปัจจัยข้อที่4นะครับก็คือปัจจัยในเรื่องของความเสี่ยง ข้อนี้นะครับถือว่าเป็นข้อที่สำคัญเพราะว่าความเสี่ยงเหล่านี้นะครับอาจส่งผลต่อผลการดำเนินงานของตัวบริษัทที่เราสนใจได้นะครับโดยที่ความเสี่ยงของตัวบริษัทนะครับมันก็จะมีอยู่หลายๆรูปแบบอย่างเช่นในเรื่องของความเสี่ยงจากการที่ลูกค้าน้อยลงในช่วงบางเวลาอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าความเสี่ยงจากความผันผวนของราคาวัตถุดิบที่เป็นต้นทุนหลักซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับเพื่อนๆจะต้องเข้าไปอ่านดูนะครับเพราะว่ามันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถตัดสินใจที่จะเข้าไปลงทุนกับหุ้นเหล่านี้ได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าการที่เราเห็นความเสี่ยงเนี่ยเราก็สามารถที่จะรู้ได้แล้วว่าเฮ้ยเราจะเข้าไปลงทุนดีหรือไม่ดีอะไรแบบนี้นะครับ ปัจจัยข้อที่5นะครับก็คือโครงสร้างการจัดการและการกำกับดูแลกิจการโดยที่เรานะครับควรเข้าไปดูว่าใครเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ใครเป็นคณะกรรมการของตัวบริษัทนะครับใครเป็นผู้บริหารอะไรแบบนี้เพื่อดูว่าโครงสร้างของบริษัทเนี่ยเป็นยังไงบ้างผู้ถือหุ้นรายใหญ่มีความโปร่งใสหรือเปล่าผู้บริหารเนี่ยเขามีความโปร่งใสหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญนะครับในการที่เราจะเข้าไปเลือกหุ้นตัวหนึ่งนะครับในการที่เราจะเข้าไปลงทุนโดยเฉพาะหุ้น IPO นะครับซึ่งมันจะมีข้อมูลให้เราค่อนข้างน้อยอยู่พอสมควรดังนั้นในส่วนของข้อมูลตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่มีความสำคัญเช่นกัน สำหรับปัจจัยข้อที่6นะครับก็คือฐานะทางการเงินของตัวบริษัทนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอัตราส่วนทางการเงินที่สำคัญนะครับควรดูฐานะทางการเงินนะครับเพื่อดูว่าตัวบริษัทเนี่ยมีฐานะทางการเงินเป็นยังไงนะครับมีสินทรัพย์รวมเท่าไหร่มีหนี้สินเท่าไหร่หนี้สินส่วนใหญ่เนี่ยเป็นหนี้สินอะไรอะไรแบบนี้นะครับมีส่วนของเจ้าของอยู่ที่เท่าไหร่อะไรแบบนี้เพื่อสร้างความมั่นใจว่าบริษัทที่เราจะเข้าไปถือลงทุนเนี่ยเขาเป็นบริษัทที่มีฐานะทางการเงินที่แข็งแกร่งนั่นเอง ปัจจัยข้อสุดท้ายนะครับ เมื่อเราเข้าใจถึงธุรกิจของตัวบริษัทนั้นๆแล้ว เราก็ต้องมาดูต่ออีกว่านะครับ ธุรกิจที่เราสนใจเนี่ยเขามีความยั่งยืนหรือเปล่านะครับ ธุรกิจสามารถเดินหน้าไปต่อได้อีกหรือเปล่า เพราะว่าถึงแม้ว่างบผลประกอบการของตัวบริษัทนั้นๆจะออกมาดีขนาดไหนนะครับ แต่ว่าธุรกิจของเขาถ้าไม่มีความยั่งยืน ถ้าเป็นธุรกิจที่เป็นธุรกิจตะวันตกดินอะไรแบบนี้นะครับ บริษัทเหล่านั้นนะครับ ก็จะดูไม่มีความน่าสนใจขึ้นมาทันที ต่อให้งบผลประกอบการย้อนหลังของตัวบริษัทนั้นๆ จะออกมาดีขนาดไหนก็ตาม งบแสดงฐานะทางการเงินจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตามนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าในเรื่องของธุรกิจของเขานะครับ มันดูไม่มีความยั่งยืน ธุรกิจอยู่ในช่วงของตะวันตกดินอะไรแบบนี้นะครับ มันก็เหมือนกับว่าเราถือไปเนี่ยรอวันที่ตัวธุรกิจหรือว่าตัวบริษัทนั้นๆจะปิดตัวลงอะไรแบบนี้ มันก็เลยดูไม่มีความน่าสนใจนะครับ คำถามนะครับก็คือเราจะไปดูข้อมูลต่างๆเหล่านี้ที่ผมเล่าให้ฟังนี้นะครับ ทั้งหมด 7 ข้อเนี่ย เราจะไปดูจากตรงไหนได้บ้างนะครับ ซึ่ง การที่เราจะไปดูข้อมูลของหุ้น IPO เนี่ยบอกได้เลยว่ามันหาข้อมูลค่อนข้างยากอยู่พอสมควร แต่ว่านะครับมันจะมีแหล่งข้อมูลอันนึงที่เขาจะรวมไว้จนเกือบหมดเลยนะครับก็คือในเว็บไซต์ set.or.th นะครับ ในส่วนของข้อมูลของหุ้น IPO นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างนี้ ซึ่งมันก็จะมีข้อมูลให้เราทุกอย่างเลยนะครับ ของหุ้นตัวนั้นๆ เราสามารถกดเข้าไปแล้วก็เข้าไปดูได้เลย เข้าไปอ่านเป็นเหมือนเป็นหนังสือชี้ชวนของเขานะครับ ได้เลย เพื่อนๆก็ลองไปศึกษาดูละกันนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อย สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ